ครม.นะคะได้มีการอนุมัติหลักการร่างกระทรวงในการอนุญาตผลิตสุรานะคะปลดล็อกเพื่อการแก้เพื่อทางการค้าแล้วก็เพื่อการผลิตเพื่อบริโภคนะคะควบคู่กับการคุ้มครองสินค้าสุราให้ได้คุณภาพมาตรฐานและความปลอดภัยโดยนายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการเปิดเผยนะคะว่าครม.มีการอนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงอนุญาตผลิตสุราเป็นการ ปรับปรุงคุณสมบัติผู้ขอใบอนุญาตในการผลิตสุรานะคะรวมทั้งปรับปรุงขั้นตอนและก็วิธีการขอใบอนุญาตการออกใบอนุญาตผลิตสุราให้สอดคล้องกับบริบทของธุรกิจอุตสาหกรรมและการผลิตสุราในปัจจุบันให้มากขึ้นค่ะโดยมีการปรับปรุงคุณสมบัติของผู้ขอใบอนุญาตในการผลิตกรณีสุราแช่อย่างเช่นน้ำตาลเมา อุนะคะแล้วก็เบียร์ไวน์ อ่าสปา สปาร์กลิ้งไว้นะคะสปาร์กกิ้งไว้แล้วก็สุราพื้น สุราแช่พื้นเมืองนะคะ โดยมีการยกเลิกนะคะการกำหนด จำนวนทุนจดทะเบียนไม่ต่ำกว่าสิบล้านนะคะซึ่งผู้ขออนุญาตผลิตสุราชนิดเบียร์ยังต้องเป็นบริษัทที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายไทยแล้วก็มีผู้ถือหุ้นสัญชาติไทยไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบเอ็ดนะคะส่วนกรณีสุรากลั่นนะคะ เช่นสุราขาวนะคะยังเพิ่มโรงงานอุตสาหกรรมสุรากลั่นขนาดกลางใช้เป็นเครื่องจักรไม่เกินห้าสิบแรงม้าหรือว่าใช้คนงานน้อยกว่าห้าสิบคนนะคะ น้อยกว่าห้าสิบจากเดิมที่มีขนาดเครื่องจักรไม่เกินห้าแรงม้าหรือว่าใช้คนน้อยกว่าเจ็ดคนหรือว่าโรงงานไซส์ เอส นะคะทั้งนี้ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์โดยจะทำให้การ ผลิตคุณภาพดีขึ้นด้วยนั่นเองนะคะ
ค่ะสำหรับการยกเลิกการกำหนดกำลังการผลิตขั้นต่ำนะคะของโรงงานอุตสาหกรรมสุราแช่ชนิดเบียร์จากที่กำหนดกำลังต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน ลิตรต่อปีและไม่เกิน หนึ่งล้านลิตรต่อปีให้เป็นโรงงานตามกฎหมายว่าด้วยโรงงานหรือใช้เครื่องจักรอุปกรณ์การผลิตสุราแช่ ชนิดเบียร์ที่มีมาตรฐานตามที่อธิบดีกรมสรรพสามิต ประกาศแต่ยังคงให้เกณฑ์หลักเกณฑ์และก็เงื่อนไขกำลังการผลิตขั้นต่ำขั้นต่ำตามเดิมนะคะส่วนโรงงานอุตสาหกรรมผลิตสุรากัน ชนิดสุราพิเศษเช่นวิสกี้บรันดีและยินไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ลิตรต่อวันและโรงงานอุตสาหกรรมผลิตสุรากันชนิดอื่นๆทั้งนี้ ยังเพิ่มเติมขั้นตอนและวิธีการในการขออนุญาตโดยให้สามารถยื่นคำขอรับใบอนุญาตผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะของ กฎกระทรวงการอนุญาตผลิตสุรา